ซิก
นี่ ไม่ใช่น้องมึงลองเปิดไฟฉายแล้วแบบอยู่ในที่มืดๆอะแล้วมึงส่องติดกำแพงอะ
ซิก
เห็นปะ
ทำไมอ่ะ
ว้าว มันจะเป็นแบบเอฟเฟกต์เหมือนแบบเราส่องไฟฉายจริงๆอะ
ว้าย
สวัสดีครับได้ข่าวว่าคุณพี่ไม่กลัวเลยใช่ไหมครับ
ไม่ไหวว่ะ โทรศัพท์กูไม่ไหวว่ะตะวันมึงดิ
น้องเกณ
ฮะ
น้องเกณครับน้องเกณไม่เคยกลัวเลยเลยใช่ไหมครับ เกมผีน่ะ
เออไม่แน่ แบบอยู่ดีๆก็มาในกูสบายใจแล้วกัน
ไม่แน่ด้วย โอเคงั้นมานี่ วันนี้จะมาตามหาเด็กหายกันครับน้องเกณ
อ่าอ่าฮะ
โอเคไปกันเลย
ควรใส่หูฟังไหม
ไม่ควร <laughs> ไม่ควรน้อง
อ่า
มึงทำตัวให้มันร่าเริงหน่อยดิน้องทำตัวให้มันร่าเริงหน่อยดิคลิปไม่หนุก
ตะวันกูตัด ฮะ
ใช่
อันนี้ก็ปกติของกูไม่ใช่เหรอ มันเป็นสไตล์การพูดกู
มาเกณฑ์เราจะไปตามหาเด็กหายกัน <laughs> ไอเกณฑ์มึงไหวไหมเนี่ย
แรง แรง
มึงไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่ ไหวอยู่
ไอ้น้องอันนี้เอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องเข้าแล้วไม่ต้องเข้าแล้วไม่ต้องเข้าแล้วเลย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 อันนี้เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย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 
ขามันกระเพกจังวะ คือมันก็ครบ2 player นะทำไมมันถึงให้นับเวลาอีกวะ เกมกาก
ปกติเผื่อแบบเปลี่ยนใจกระทันหันเงี้ย
เออว่ะ
ตะวันกูว่ากูไม่ไหว
loading ไหวนั้นคนมันเยอะไง
โทรศัพท์กูไม่ไหวโทรศัพท์กูไม่ไหววะ
ไหวเชื่อกู
เพื่อให้มัน น่ากลัวขึ้น
No show game ขอเสนอ Isabella Isabelle อะไรนะเพื่อนนะพูดว่าอะไรนะ
เออ The game will start soon
โอเค
เออ
เฮ้ยอะไรอะโอ้ค้างเลย
แล้ว
One week ago a girl disappeared and moved back
ไอ้สัตว์ กูตกใจหมดกูนึกว่ากูได้เล่นเกม Phasmophobia
school. Witness <laughs> just silent. They closed school, lock the door, try to forget.
เป็น Phasmophobia ที่อยู่
อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นซับให้แล้วกันกูแปลไม่ทัน นะครับ โอ้ชิต
เกมปรับกราฟิกต่ำสุด
โรงเรียนนี้ถึงมันจะปิดไปแล้วแต่มันก็ยังมีคนอยู่ ซึ่งมึงรู้ใช่ไหมเป็นใครโอ้โห ตรงนี้ใช่ไหมจะเป็นที่ที่ผู้หญิงคนหายไปเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าโอ้โห
โทรศัพท์ กูกล้องอะมันไม่รอด
<laughs> เดี๋ยวเอ้ยอะไรอะไอ้แกอยู่เฉยดิอยู่เฉยดิมันคืออะไรไอ้แกอยู่เฉยอยู่เฉย jump scare what the fuck โอ้ แม่งเกมขนาด
ขี่ Robux
อ๋อนี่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 ตรงนี้เพื่อนตรงนี้ มากันเร็ว เรามาตามหาเด็กหาย เลย Find another way in ก็คือตะกี้มันบอกว่า
You can
ตรงเนี้ยมันเข้าไม่ได้นะครับ มันก็เลยหาทางอื่นเข้าไปแทนเนี่ยกูแค่รอดอย่างเงี้ยไม่ โอเค ถ้าจะไม่ได้ แม่งมีฮาคิราชันแม่เราเข้าไว้เพื่อน เราต้องหาทางอื่นเข้า
อะไรอะทำไมตัวกูเล็กขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> เออว่ะกูเพิ่งสังเกต เออว่ะเพิ่งสังเกตนะเนี่ย
ฮะ
โอ้ยนี่มันโอ้ยคือเกมผีแม่งน่ากลัวมาก แต่แม่งมีของเอาไว้ troll คนอื่นเยอะโคตรๆอ่ะ เนี่ยนี่เพื่อนนี่เราเจอแล้ว
โขก
คือกูคานเข้าไปได้นะเว้ย
Tawanwaen ตะวันเอาเหรียญไปเลย แจก
อะไร
เหรียญเหรียญ
เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณครับ อือหือ กินแซ่บได้แล้วเนี่ยทีเนี้ยกูขาดอยู่อีก1 บาทพอดีเลย Find something to break plant plank plant what the fuck ให้หา ไอเวน เออเนี่ย ไปเราไปทุบกัน เฮ้ยแต่พูดตามตรงนะเกมนี้ค่อนข้างดูใส่ใจนะ ตอนนี้เรากำลังถ่ายคลิปอยู่ครับจังหวะนี้ โอ้โหมีกล้อง record ด้วย แต่แม่งบัง โอเค
กูดูใส่ใจเลยแต่สิ่งที่กูไม่เข้าใจที่สุดก็คือทำไมตัวกูเท่าเด็ก2 ขวบ
<laughs> กูก็ไม่เข้าใจ โอ้ มืดใช้ได้เลย
กลับเลยว่า
กลับไม่ได้แล้วด้วย
ไว้หาตอนคืนมา
กลับ
หนูกูอยากกลับ
<laughs> เอามา เออเราต้องทำอะไร enter the school อ๋อตรงนี้ตรงนี้ ไปกันเลย Let's go เอ้ยเดี๋ยวกูเป็นคนอัดคลิปกูต้องถ่าย มึงต้องนำ ใช่
ไฟมันโคตรล่อตาล่อใจมันเหมือนอะไรสักอย่างโอ้ย ฉันไปเจอโยเป็นอีกแล้ว
ก็จริงกูชอบโดนบ่อยๆเหมือนกันเลย น่ะไม่มีของเยอะไปหมดเลย
ตะวันเอาไป
Game pass
เนี่ย
pick up lantern ว้า game pass บรา
เฮ้ย
มันกดย่อดิอยากรู้แอนิเมชันย่อเป็นไง
โอ้ย
โอเคก็ดี enter enter
อุ้ย แฮ่ ก็ตกใจเสียงกันเองมากกว่า
มันควรจะมีเบาะแสที่โรงเรียนนี่สิ
Banana Pay A P P P
อันนี้คืออะไร What the fuck อ๋อ เลขคูณหรือว่าเลขบวก ว่าแต่มันได้เข้า อ๋อ ทางนู้นทางนู้นเข้าทางนู้น
โอ้ กูเบานี่
เออครูบอดี้
Oh, hi, welcome to my school home.
<laughs> E02 ว่ะ
เนี่ย
เฮ้ย คอย ไอเกนหยิบเลย มีเบาะแสอะไรไหม เบาะแสง่ายๆครับสิ่งนั้นมันต้องหยิบได้ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
ปากกา
อ๋อเนี่ยมันมี look for นี่ไงสมุดเราต้องเข้าไปก่อนโอ้โหไม่เข้าทางนู้นไอเวน
ปากกา ปากกา ปากกาคือ
ประกาศสิทธิ์ก็เข้าไปอีก
เอาเหรียญไปเลย
โอเคครับ ไปตอนนี้เจอสมุดครับผมจังหวะนี้ โอเคครับมันเขียนว่าอะไรครับ โอ้ยอะไรอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราไม่เป็นโรคหัวใจวายหรอกเพื่อน มันก็แค่คำขู่โง่
มันเหมือนไอตัวอะไรวะตัวอะไรสักอย่างที่ว่ามันเป็นตัวประดาน้ำอะที่ว่ามันเป็นตัวผู้หญิงประดาน้ำมันยืนสูงๆอยู่ตรงเนี้ยตาแดงๆหันมาทางพวกเรา
ๆใช่เหรอ
ไอตัวหน้าเริ่ม
ไม่ตะเกียบมันโผล่มาเหรอกูมองไม่เห็น
มึงหันหลังอยู่พอกูไปเก็บสมุดปุ๊บมันก็หันมา เออเช็คสกู
เฮ้ยกูเห็นอะไม่ใช่กูเห็นมันนี่เฉยจอมันมืด ไปไปไป
เหรียญ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
โอเค thank you พูดแบบมุราสกิบาระอาซิชิ
มึงหยุดเบียวเถอะเพื่อนกูว่าอะ เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อไอ้เกณฑ์มึงเดินคนละทางกับกูกูตกใจมาเลย แม่งคิดตกใจมาเลยกู
โอเค
นี่คือทางเข้าใช่ไหม เฮ้ยมันลงอาหารไปเราแอบกินแซ่บกันดีกว่ากูหิวหิวอยู่
โอ้ย กูห้องเนี้ยถ้าหากมันมีอะไรให้หยิบอะมันต้องมีแน่ๆหรือไม่เราต้องไปในที่ที่ว่าเป็นจุดสักอย่าง
อ๋อย่า
โรงเรียนปิดแล้วด้วยมันไม่มีเป็นอย่างหนึ่งโรงเรียนมันปิดแต่ทำไมอาหารมันยังไม่บูด
ไม่มันทำไมมันไม่เก็บอาหารก่อนกูไม่เข้าใจตรงนั้นแหละอย่างแรกเลย
เอ้ย
อะไรอ่ะ
หยาด หยาด
ยาด ว้าวแล้วทำไมตะกี้กู <laughs> ทำไมตะกี้กูได้ยินเสียงไอโคกูเองมาก็เปิดไฟสัก
เนี่ยหยิบพอกูหยิบอันเนี้ยปุ๊บมันต้องมีอะไรแน่ๆตอน
มางั้นเดี๋ยวครูขอหยิบกันนะเพื่อน
โอเค
power
ไม่มีอะไร
อ่ะ
ไอ้นู่นอะไรอะแป้นบาสเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาไอเกนหนึ่งหนึ่งกับสักดอก
มันเล็กจังวะ
ไอเกนไอเกนเกนคุกเข่าซะเพราะว่าผมน่ะคือประกาศสิทธิ์เออ ฮึดชุด อ่าโอ้ย แม่งมีแต่ game pass เต็มไปหมดเลย
ตัวตัวเร
ใครมันชี้ลูกศรไว้วะ ไม่เข้าใจ
เนี่ย กูล็อก ล็อกล็อกถังขยะตรงนี้แต่ตัวตัวเรแต่แต่แต่
เสียงเพลง
ไม่ดีพี่นอช
ไปกันเถอะเพื่อน เราเบียวมามากพอละ
อะไรอะ Tawanwaen อะไรอะมันเหมือนโถขี้
ขี้ โอเคเราต้องหาค้อนก่อน
แล้วมันมีขี้
ตรงนี้มีอะไร Boy restroom อ๋อ ห้องน้ำชาย มีอะไรไหม มี ไม่ใช่ มันอยู่ห้องน้ำหญิงนี่ <laughs> กูก็งง เอ๊ะ มันมีได้ไงวะ เพื่อนมาเร็ว
เฮ้ยนี่มันอะไรอะ ปืน เฮ้ยเกมพาร์ทอีกแล้ว
แม่งมีทุกอย่างอะ เข้าไม่ได้ด้วย กูอยากเข้าไปดูที่ อะไรอะคอย
เอาเรียนไปเลย
กูนึกว่าให้ล้างมือ ไปกันเร็วเพื่อน เราจะมาหาเบาะแส
เฮ้ยเดี๋ยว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  อ๋อนี่มัน
อะไร
game pass ทั้งนั้นเลยตะวัน
แม่งหิวเงินจัดอะไรอะ
อะไรสีแดงๆ game pass หมด
กระจก เอ้ยเดี๋ยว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 นะทำไมกระจกแม่งมีอะไรดำๆ กูเตรียมดูถ่ายฟุตไว้เลย
เออเดี๋ยวกูหยิบให้แล้วกัน
ฟึบ
พี่ชายหยุดก่อน
อุ้ยกูไม่แขน โอ้ยปวดแขน โอ้ยปวดแขนปวดแขน โอ้ยอะไรอะอะไรอะกระจกแตก
กระดูกแดง
โอ้ยกูเปิดเสียงเกมไหมปะเนี่ย
มึงดูดิของกูอ่ะมันเป็นแบบมันเป็น automatic อะไรแบบกระจกมันแตกออกมาเป็นแผ่นสีฟ้าๆโง่
เออ กูว่าเป็นแฟนสีฟ้าโง่ๆเหมือนกัน แต่น่าเสียดาย กูลืมไหมเนี่ย กูลืมปรับให้เนี่ยคลิปมันมีเสียงอะ
ๆเอ้ยเหรียญคนละอันเลยตะวัน
ทุกคนก็อาจจะไม่ได้ยิน เอาเลยอีกอันหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้ากูเปิดเสียงกูก็กลัวว่าคลิปมันจะบักแล้วมันจะไม่มีเสียงไงกูกลัวงั้นอะ
พักเลยก็ได้แบตที่จะเต็มแล้ว
ไปกันเลย
เออเหรียญเอาไปเลย
มึงเอาเลยน้อง
สองอันพอดี I feel quick more
กูตกใจนึกว่าไอ้นี่ ออฟฟิศนะไปเอาไปออฟฟิศด้วย
ห้องเนี่ยกูต้องมีอะไรแน่ๆเปิดเข้าไปเจอเด็กวัวใครกำลังนั่งอ่านหนังสือ
เฮ้ยนี่ไงคืออะไรวะ มึงเก็บเลยเดี๋ยวกูถ่ายฟุต มีภาพโมนาลิซา
คนละมุม เงี้ยว
ไม่ได้กลัวเลย จริงๆเนาะ
อะไรอะ โต๊ะมึงดูโต๊ะ
โอ้ย
มึงดูโต๊ะ โต๊ะมันหมุนเฮ้ย
ไม่ขยับได้ปะ
แม่
Investigate the noise กูไม่ investigate ได้ไหมมีโมนาลิซาด้วยมา
ที่ปลอดภัยแล้ว
ไปนะ
อุ้ย Tawanwaen
ขอบคุณครับ กูเล่นเก้าอี้ได้ทั้งวันนะกูบอกเลย ทางนู้นนะเห็นปะเห็นเบาะแสปะ อีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นนะเห็นปะ คือกูอยากจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะอ่ะมึงไปละอ๋อไป เร็วน้อง Open
ว่ากูเข้าไปในมิติลับ
ว้า
ว่าแล้ว
ว้าโดนดึงว่ะบราบรา
โอ้ ย
Why are you here?
นี่แหละไอตัวนี้แหละที่กูบอกว่าเจอตอนนั้นอะ
Why you here? You should be here.
Here. Don't stand up like me.
คือกูจะบอกว่าถั่วขายนะเว้ย
เออช่างมันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวใครตั้งโปรไฟล์เป็นเอาให้กัปตันมัน กัปตันเล็กมันตั้งโปรไฟล์เป็นเนทเดี๋ยว
พี่เกียร์มันมึงได้ยินมึงแปลทันปะเฮ้ยซีก ตู ตู อะไรอะเทป เก็บมาเล่นเลยเพื่อน
เสียง
กูเก็บเองก็ได้
Where am I?
อีซี่
I don't remember going here. I want to leave, but there doesn't seem to be an exit. Hello? Can anyone hear me? Please, someone! Anyone?
อ้าวไม่มีซับเหรอ
เออก็คือว่า มัน มีคนกำลัง
มันบอกมันอยู่
จะถูกหักคอใน
แม่งโดนชิวด้วยกูอยู่กับใครเดี๋ยว
เกมมันเริ่มยืดเยื้อเพราะพวกเราไม่เล่นอะไรกันก็ไม่รู้
เออ
ตัด
โอเคมา
เสียง
เราเล่นเทปกันเลยดีกว่า
Listen!
ฟังนะ
If you can hear this, they're already here. The voice, it'll tell you what to do. But don't listen! They lie. Every command is a trap.
โอเคมันจะบอกประมาณว่า
กูมี feeling กูมี sense
เนี่ยอะไรล่ะ อยากย้ายโอ้โห
ตะวัน
อยากใจโซกูด
ว่าจะได้เจอซี เอาแหลกเอาแหลก อะไร
อะไรอ่ะอ๋อกล้วย
เหรียญเหรียญเหรียญโลด
นะ
จะบ้าเลยเกิดเป็นเลย
ปิงเลย
ไม่ได้ เข้าหาไม่เลย
ไอ้นะ
ได้ได้ได้ เอายัง
พร้อม
อะไรอะตะวัน
คืออะไรอะ WLV
ไปเถอะ เกมไวได้ไวได้ไว เจอซีกไม่รู้เลยเด้อ
นี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ยกูหลุดเข้ามาในหลุมดำมันอะ คืออะไรวะ
ไปโอ้ย อะไรอะ
So epic
จบแล้ว
So Epic
เกิดอะไรขึ้น
อะไรอะ
เมียว
อะไร อะ
Do you feel it? Like you're straying further and further from reality? You will soon learn to accept it. You are now a part of this. I will wait for you.
What do you Is this game not for you?
เสียงมึงเด็กจะโอ้ ซิกเต็มตัวแล้ว
I'm but the crush.
แม่งเหมือนไอเนี่ย
เสียงโคตรเหมือน
มึงเคยเนี่ยปะ Poppy Playtime ภาค2อะ Musical Memory อะ อันนี้แม่งเหมือนกันเลยแต่โง่กว่านิดนึง กูขายไม่ได้ กูบั๊กโอเค กูกดขายไปแล้ว
เออกด ตรงนี้ กูยังใส่หูฟังเลยอะ กูน่าจะ กิน ตากูเลยมั้ง
ไปนะ
ยังใส่หูฟังมาเลยแต่หูฟังแล้วทำให้คลิปมีปัญหา
ไอเกนมึงบั๊กอะน้อง มึงบั๊กย่อแต่มึงวิ่งอย่างเร็วเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
Another puzzle
เออมันไม่ได้
เนี่ยโคตรง่ายอะ เฮ้ยเกนมึงอย่าทำบั๊กขนาดนี้น้อง
You too slow.
เว้ย แม่งเกมแม่งไม่หนุกอะนะ
แล้วเรา คอนเซ็ปต์ของเราคือ เราไม่ได้มาหาผีเรามาหาความหรรษา
โอ้ยนอความพรรษา shit
คิดดูดิ
อะไรอะ นี่กูบ้าหรือเปล่าวะเนี่ย
ขนาดกูย่อ
Save exit
วิ่งอย่างเงี้ย
escape this way กูเดินไม่ได้ กูวิ่งเอ้ากูวิ่งไม่ได้ ได้แค่เดินอย่างเดียว ถ้ากดวิ่งปุ๊บมันจะหยุดเดินให้กูเลยอ่ะ นี่บั๊กปะเนี่ย
อ๋อ
Way out way out
เออ
exit
กูเริ่มตรงกลาง
อันนี้มือเลยเนี่ย
กูข้างบนตะวัน
กูว่าอันนี้
กูว่า โอน
ว้า gameplay <laughs> โอ้โห เกมดีไม่แบบเกมแบบลื่นจริงๆ
โอ้
ถึงขั้น gameplay อ๋อ โอ้
โอ้เนี่ยแหละตักคุณ
โห
คลาสสิก
นี่กูเล่นอะไรอาร์เซอร์แรดปะเนี่ยทำไมเอฟเฟกต์มัน
รัก
so smooth ขนาดนี้เนี่ย
โอ้ย Tawanwaen เรื่อง
ว้าว
พี่สาวหยุดก่อนหยุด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  มึงไงเนี่ยจริงเหรอ โอ้ยพี่สาว
วิ่งไม่ได้อ่ะ
No you no you no
วิ่งไม่ได้ กูตายไปแล้ว แหละกูตาย
You no ตอนเดี๋ยวกูจบเกมให้ เรามาเจอกันได้ไง
กูกดรีไว้อะ มันมีไอ้เนี่ยมันมีสองชีวิตให้กู
ไม่ต้อง
เกมนี้ดีจริงๆ กูบักเลยเวน แม่ง
อะไรแต่น้อยก็ อันนี้ก็ทำมาได้สุดยอดเลย
กฎของเกมนี้ง่ายๆครับ
เดี๋ยว
กดวิ่งไว้ตลอดเวลา ห้ามหยุดวิ่งนะ ไม่งั้นมึงจะเป็นแบบกูครับ Pull all lever ตัวเนี้ยที่แอบ ไม่ใช่ที่แอบ
แหวกไม่ได้ เมียว เอ้ยก็เอาไว้แอบ
อยาก อะไรอะ
มาเป็น figure เลย
มันไม่เหมือน Seeker อย่ากดวิ่งนะไอ้เกนอย่ากดวิ่งนะ
สาวเอฟเฟกต์
ไม่งั้นมันหลบยาก ไป
เนี่ย
เออดึงเลยดึงเลย
ดึงคันโยกลงคันโยก
ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก่อน
ก็ เอ้ย อะไรอะ มันติดฉากเหรอ
ไม่ใช่
โอเคแล้ว
มัน
นะ
อืม ใช่กูว่ามันติดฉาก ไอ้เกมมาไล่ใครอะ
เราใส่นะ
ถ้าจอมันแดงแปลว่ามันใกล้เราเว้ย
อ๋อเข้าใจแล้ว ยังไง Revive to rise เฮ้ย กูเก่ง
กูจูให้อยู่ไอ้เกนหาเลยไอ้เกนหาเลยกูจูให้อยู่กูจูให้อยู่ ไปสิไอ้เวน
มาให้ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่เกมมันไม่มุดให้กูเว้ยตะกี้ กูจูให้อยู่กูจูให้อยู่ไปสิเข้าสิ
กูก็มาตรงนี้
เข้าไปไม่เข้าให้กู เข้าไป ไม่เข้าให้กู
เจอสุดยอด Seeker หรือไม่ก็จะบอกนะว่ามาแนวเดียวกันหมดอะ เออ
กูว่าใช่ เฮ้ย สุดท้ายก็ไม่ต่างจากเดิม ทำไมไม่มีแอนิเมชันวะ คือกูไม่โดนแอนิเมชันหรอหรือไง ช่างมันเถอะ กูไม่รู้ สุดท้ายก็โดนวาร์ปกลับมาที่เดิม กลัว ไปกัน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  ว้าว น่ากลัวจังเลย ว้าว
ตะวัน ตอนกูขอละเดี๋ยวช็อตเนี้ยมึงตัดเอาเพลง Animal Crossing ไปใส่ใช่ป่ะได้ป่ะ
กูเอาเพลง <laughs> โง่ๆมาใส่อะไรวะ ว้าว น่ากลัวจังเลย ว้าว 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 น่ากลัวจังเลย เพลงบิ้วมาก มาตัวมันใหญ่มาก
เนี่ย
น่ากลัวจังเลย
โนมึงใส่เพลง
กูไม่ไหวละ
Animal Crossing ไปละ
โอเค
เชื่อกูคลิปสนุก
เออเออเออเรื่องของมึง <laughs> เออ ทางมันยาวขนาดนี้เหรอ อ๋อ น่ากลัวจังเลย ว้าว เย่เย่เย่น่ากลัว
มันอยู่ไหนแล้ววะ แป๊บนึงนะตอนพี่อยากรู้มันอยู่ไหนเอามาแล้วละ เดี๋ยว เอาไปมอนสเตอร์
มาเลย
is come ไปตะวันช่วยกันสับ สับโดด
ริเวอร์ตรงนี้มีไหม ไม่มี ถ้าเราวิ่งหนีไอเนี้ยผีได้ปะ หรือว่ามันวิ่งเร็วกว่า
ความเร็วพอๆกัน
ไปนะ
ความเร็วพอกับตอนวิ่ง
เฮ้ย
ความเร็วพอๆกับตอนวิ่ง
ของเราอะนะ
อ้าว
ตายแล้วเหรอ ตายไวจังวะ
โคตรอุบาท
โคตรอุบาท
มาละอะดรีนาลีนรัช
ทำไงวะ
มาสิมาสิตะวันกูเล่นกับผีอยู่แถวห้องนี่แหละ มาสิ
ไอเอาวะไอเกนเปิดล้างทอง
มาสิ
ไอเกนกดผีของแท้
มาสิมาสิ อุ้ยดูเลยดูเลย ลูสเตอร์
จะไปร้านเลยแล้วกัน
ลูสเตอร์ ลูสเตอร์ ลูสเตอร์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 
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ตอนมันไปหามึง
เหรอ
มาใส่ โอเคกูรอดละ มาใส่เนาะ
เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้น้อง
รอ มันเมามันไม่รู้จะไปทางไหน มันนี่สขา มันนี่สขา
โอเค 7
และไออันสุดท้ายอยู่ไหน
ใช่แล้วไปอันสุดท้ายอยู่ไหนก่อน
นั่นดี ตอนมึงลองดูบนเพดาน เจอแต่ไม่ก็ ที่มีท่อ กูกำลังมันเลยเพื่อน
โอ้โหมึงต้องโหดค่ะมึงต้อง
ก็ Tawanwaen หา
เฮ้ยนี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
โอเค
ไปกันเลย มึงล่อผีไว้ก่อนนะ
โอ้ เตียวเตียว เตียว Tawanwaen ระวังโดน
ได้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  อะไรอะ
ลองเก็ต
เฮ้ยนี่กูต้องทนทุกข์ไปอีกนานแค่ไหนเนี่ย อะไร
อันนี้มาคอนเซ็ปต์เนี่ยซ่อมไฟเลย ตอนนี้กูเล่นเล่นกับผีเอง
ได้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 
มาสิกูมี adrenaline rush แล้ว กูไม่กลัวใคร
ทำไมมึงต้องใช้คำว่า adrenaline rush วะกูไม่เข้าใจ
มันเป็นภาวะที่แบบว่าร่างกาย ถึงขีดสุดอะ
กูเข้าใจเว้ยแต่คือ
แบบว่ามีความเร็วถึงขีดสุดอะ
กูรู้แต่กูหมายถึงว่าแบบทำไมมึงติดคำนี้หรือไงหรืออะไรไง
ก็เพราะว่าร่างกายมันกำลังถึงขีดสุดแล้วยังไงล่ะ ผีผีแม่งดูน่ารักมากเลย Tawanwaen
ทำไมอ่ะ
มันเดินหนึ่งมันเดินช้าสองมันเหมือนกอดซิลล่า
ไหน มันอยู่ไหน
หน้าเหมือนกอดซิลล่าเลย
โอเคโอเคผีมาผีมาผีมารอก่อนรอก่อน โอเคไม่ใช่นี่ว่าผีมาทางนี้ผีมาทางนี้
เนี้ย
ไหนไหนไหนเขาดูดิ เหลืออย่าบอกว่าไอ้ผีตัวเดิมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้ามันเหมือนกอดซิลล่า
อ๋อไหน
ไอ้หมอนี่หน้ามันเหมือนกอดซิลล่า
เกมนี้แม่งเล่นอย่างง่ายเลย
มาเล่นกัน
ถ้ากูรู้งี้แต่แรกกูไม่ต้องจูแล้ว <laughs> ไม่เหมือนกอซิลล่าเหมือนเยติ
เถอะ
พูดตรงๆเลย
กันเถอะ
เขาเหมือนเยติ
ปล่อยให้ผีมันเมาอยู่นี่
กูเห็นอะไรแดงๆนี่ไง generator
กูได้สุดยอดการจูบแล้ว นี่
มันก็แค่วิ่งวิ่งวิ่งไป
ไปหา ผีมันมาแล้ว
เวลา
แล้วเราจะต้องไปกันอีกเท่าไหร่
กูไม่รู้อ่ะ ก็ไปเรื่อยแหละจนกว่าเราจะเจอ
มันนานจังเลย
generator
อีกอันหนึ่ง โอ้ยมานี่เหรอโอ้ยติดฉากเอ้ย
ทำไมเสียงพัดลมมึงเป่าวะมึงโดดมึงพายุเข้าแล้วไง
Tawanwaen ก็ประมาณ
ประมาณนั้นอีก ไม่แต่ตอนเนี้ยมันอยู่ไหนก่อน generator อันท้ายเนี่ย อันท้ายแม่งชอบหายากเป็นไรไม่รู้ ว้าวกอริลลาเอ้ยไม่ใช่เยติ
เนี่ยเจอละ
จะรออ่ะสับเลยสับเลย ลองผีนะ ผีมานี่ก่อน
Let's go
ไป มาเลยเพื่อน
You feel it now?
เอ้ยจบแล้วทีหรือ เปล่า
รู้ยัง
You thought you accidentally stumbled upon this case, but you were always meant to be here. Soon you will understand. The threads were already tangled before you ever came here. Just open your eyes. Now follow me. There is no turning back anymore.
นี่กูยังไม่จบอีกอะนะ มึง
ว้า จบแล้วที
เป็นเกมที่เหมือนจะน่ากลัวแต่ก็ไม่น่ากลัว
แล้วพอเข้าใจง่ายผีตัวแรกเป็นไรไม่รู้เมาโอเค
ถ้าจะให้ดีอ่ะเกมเนี้ยมันในนี่เว้ย เกมเนี้ยมันควรจะเพิ่มความเร็วผีให้มันเยอะให้มันแบบเพิ่มให้มันเร็วอ่ะเนี่ย
แล้วผีมันแบบว่ามันจะมีการเดินที่แบบว่าเมาอ่ะ
เออมันเมา <laughs> ใช่ แล้วก็ generator มันซ่อมยากๆหน่อยก็ได้นะ
ว่า ทางที่ดีคือว่าควรทำแบบ flicker นะเว้ยที่แบบว่า ถ้าผีมันได้ยินเสียงตอนไหนมันก็จะไปจนจุดนั้นแล้วก็จะสำรวจบริเวณนั้น
เออ แต่ฝีมือน่าจะไม่ถึงแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเกมผีที่ คนงบน้อย
ถือว่า
ทุยกูพูดอะไรเนี่ยคนงบน้อย ใช้ได้เลย แต่มึงช่วยหัน
เกมมันจะ แต่ว่า detail
มึง
สิ่งต่างๆว่าสวย
ไอ้เกมมึงช่วยหันโทรศัพท์มึงออกจากพัดลมเถอะกูไหวละกูไม่ไหวแล้ว